สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันอีกแล้วนะคะสำหรับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคมปี หกแปด นั่นเองค่ะ วันนี้จะเป็นงานมีดอีเหน็บนะคะ ที่เป็นไซส์เล็กไซส์กลางและก็ไซส์ใหญ่กันเลยทีเดียว มีหลากหลายขนาดให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันนั่นเองค่ะ หรือว่าถูกอกถูกใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถจับจองกันไว้ก่อนได้นะคะ หรือว่าติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ได้เลยค่ะ และยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของ Facebook ค่ะ ก็จะเป็นชื่อเฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะ จะมีทั้งรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนให้พี่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ สำหรับงานมีดของเราวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเล่มที่หนึ่งค่ะ ที่เป็นทรงมีดอีเหน็บที่จะเป็นไซส์เล็กเลยนะคะ ใบยาวอยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้วสันหนา หก มิล กว้าง สองจุดสอง นิ้วและด้าม หกจุดห้า นิ้วค่ะ เล่มนี้เรามาแบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนะคะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ปลอกคอเหล็กด้วยนะคะ ตรงนี้พร้อมใช้งานค่ะ แบ่งปันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ เป็นเหล็ก ตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กแบริ่งเยอรมันนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สองกันได้เลยนะคะ ก็ยังเป็นโครงไซส์เล็กอยู่ค่ะ เล่มที่สองของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ เก้าจุดเก้า นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ งานเล่มที่สองของเราจะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยงานมีดของเราจะรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยค่ะ ตรงนี้ตลอดการใช้งานนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้นะคะ แบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ และทางร้านเรานะคะยังมีบริการส่งให้ฟรีด้วยพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และก็ยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางจะมีค่าบริการอีกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่การส่งนี้ส่งให้ฟรีนะคะ ตรงนี้สำหรับค่าบริการเก็บเงินปลายทางเท่านั้นค่ะ ที่เราจะมาบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สามกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สามของเรานะคะ ใบก็จะกว้างขึ้นอีกนิดนึงค่ะ และก็ด้ามใบยาวอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ เล่มที่สามตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับงานเล่มที่สามก็จะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะ สำหรับลายเส้นเนี่ยต้องแจ้งไว้นิดนึงนะคะ ว่ามาจากเกิดจากรอยเหล็กที่มันเป็น มันเขาเรียกว่าเป็นรอยร่องตรงนี้ค่ะที่มันเป็นรอยอัดเหล็กเวลาถ้าเราตัดเหล็กไปแล้วมันขึ้นรูปมาก็จะเป็นรอยอยู่ด้านหนึ่งนะคะแต่อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะตรงนี้ก็จะแจ้งในคลิปเลยนะคะว่าเล่มไหนมีลายเส้นบ้างนะคะตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในนั่นเองค่ะมาต่อกับงานเล่มที่สี่ค่ะไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะใบใหญ่ใบยาวไซส์โตนั่นเองค่ะที่สามารถสะดวกสบายต่อการใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานเพื่อการเกษตรหรือว่างานอเนกประสงค์ทั่วๆไปค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้มีใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วค่ะสันหนาหกมิลใบกว้าง สองจุดเจ็ด นิ้วด้าม หกจุดหก นิ้วเลยนะคะตรงนี้จะเป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะน้ำหนักค่อนข้างดีกับงานเล่มที่สี่ตรงนี้ค่ะแบ่งปันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับเล่มที่สี่ไม่มีลายเส้นนะคะตรงนี้ มาต่อกับงานเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเราก็ยังเป็นไซส์ใหญ่อยู่นะคะตรงนี้มีใบยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วสันหนา เจ็ด มิลใบกว้าง สองจุดหก นิ้วและด้าม หกจุดหก นิ้วค่ะงานเล่มที่ห้าของเราไม่มีลายเส้นนะคะเล่มนี้แบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะบริ และก็มากับพร้อมด้ามไม้ประดู่ด้วยนะคะเป็นปลอกคอเหล็กนั่นเองค่ะวันนี้มีไซส์ใหญ่มากันสองเล่มนะคะสนอกสนใจหรือว่าจับจองไว้ก่อนได้เช่นกันค่ะสำหรับไซส์นี้นะคะและก็มาเป็นไซส์กลางนะคะก็จะเป็นงานเล่มที่หกนั่นเองค่ะ งานเล่มที่หกตรงนี้มีใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสันหนา หก มิลใบกว้าง สองจุดห้า นิ้วและด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะเล่มที่หกของเรานะคะไม่มีลายเส้นค่ะแบ่งปันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะตรงนี้กับงานใบมีดอีเน็ตมีดพกพามีดเดินป่าหรือว่ามีดใช้งานเพื่อการเกษตรหรือว่ามีดงานอเนกประสงค์ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะต้องบอกค่ะว่าเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะตรงนี้กับงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพรนั่นเองค่ะและก็มาต่อกับงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้คืองานเล่มที่เจ็ดนั่นเองค่ะเป็นอีเน็บใบกลางนะคะใบยาวอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วสันหนา หก มิลใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้วและด้าม หกจุดสี่ นิ้วค่ะเล่มที่เจ็ดตรงนี้นะคะแบ่งปันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดของเรานะคะจะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะเพราะว่ามีดของเราเนี่ยรับประกันงานมีดทุกเล่มแล้วก็มีบริการส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะและก็จะมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะแต่การเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะเพราะว่าเป็นค่าบริการของทางไปรษณีย์นั่นเองค่ะ คือทางไปรษณีย์ก็จะมารับของที่บ้านนะคะตรงนี้ทุกๆสามโมงนะคะเราจะตัดรอบส่งทุกๆตอน สิบเอ็ดโมงนะคะสำหรับวันนี้ก็ ถ้าเล่มไหนที่ต้องเข้าด้ามนะเหมือนซื้อวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะตรงนี้แจ้งไว้นิดนึงค่ะบางเล่มอาจจะ ใช้เวลาทำด้ามนานนะคะสำหรับด้ามที่เป็นด้ามไม้ประกบหรือว่าเป็นด้ามไม้ที่ค่อนข้างยากนะคะตรงนี้หรือว่าถ้าเป็นด้ามสวมแบบนี้ก็จะได้ค่อนข้างเร็วไม่การการขนส่งของเราเนี่ยจะไม่เกินสามวันนะคะ สองถึงสาม วันนะคะพี่ๆก็จะได้รับมีดสวยๆตรงนี้ได้ใช้งานกันทั่วถึงกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ